เก่งปะเก่งไหม อุ้ยไม่ใช
ไม่เก่งเอ้ย่
มันดูเก่งๆนะข้างเสียงไหนหนึ่งสองสาม
อืม ไปแก้คันข้างหูพี่ดีกว่า
มึงอย่าพูดอย่างเดียวสิมึงทำเลยมึงจะทำอะไรก็ทำ เอาไปเอาไปเอาไปมาอยู่เลย
ก็จะร้องว่าโอ๊ย
ก็สมมติว่าผู้หญิงแบบคืนแรกคือไม่ไหวแล้วบูมช่วยมาบูมที่ช่องฉันหน่อยอย่างเงี้ยบูมอย่างเงี้ย
ก็ละ
มึงทำไงอะ
ตาพี่หันมาเจอผมพอดีผมก็จะ แบบนี้ไปเลย
พี่ชื่อตาหวาน เอาดิเอาดิ
ไม่กล้ามองเลย
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการทรงเอสองอาทิตย์นี้ก็มาเจอกันอีกแล้วแต่ว่าอาทิตย์นี้จะไปพบกับของดีจันทบุรี ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ สุภวิทย์แสงงามครับหรือชื่อเล่นชื่อน้องบูมนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีครับผม ตอนนี้อาชีพคือว่างครับผมแล้วก็ช่วยทางบ้านขายของครับ
ใช่ขายอะไรบ้างขายอะไร
ขายขนมจีนครับผมเดิมผมเคยทำบาร์โฮสนะครับผมแล้วก็พักมาช่วงหนึ่งคือช่วงสุขภาพไม่ดีแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเริ่มดีกลับมาแล้วแต่ว่าน่าจะกลับไปทำอีกครับผม
หุย กูชอบแบบตอนนี้มันเหมือนอะไรรู้ว่าเหมือนแบบว่าบ้านมึงไฟไหม้แล้วนักข่าวมาทำข่าวอะ <laughs> แล้วมึงกำลังอธิบายอยู่ว่าแบบบ้านผมไฟไหม้อะน่ารักอะเคยทำบาร์โฮสมาก่อน
ใช่
ที่จันทบุรีเหรอ
ไม่ไม่ที่กรุงเทพ
อ๋อมาทำงานกรุงเทพอยู่ร้านอะไรอะ
ใช่ รามคำแหงหกห้า
อันนี้เซ็นเซอร์ด้วยนะเขาไม่ได้เสียตังค์ให้เราแต่ถ้าเกิดร้านไหนอยากจะแบบว่าเข้าก็เข้าได้เลยนะคะสปอนเซอร์รับอยู่
ส่วนมากก็แบบว่าจะชายแบบ เอวหน่อยนิดนึงอ่ะ
อ๋อ อุ้ย เฮ้ย มึงนี่น่าคุยด้วยล่ะ <laughs> อ๋อปกอ๋อเดี๋ยวก่อนนะกูเคยเห็นบาร์โฮสผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเต้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่พี่
อ่ะละลายพฤติกรรมกันหน่อยขอเพลงหน่อยอยากทราบว่าไอเอวของไอพวกบาร์โฮสเนี่ยมันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ
อ่ะ ขอ music ครับ
เออ
อืม
อ่ะอะไรเราโชว์ step หน่อย
มา
เฮ้ย เลิศนะ เฮ้ยแบบนี้จริงปะ จริงเหรอแบบนี้แบบนี้
ใช่
ไม่มึงต้องคุยธรรมดาหน้าธรรมดามึงก็เต้นไปด้วยเอาดิเดี๋ยวกูจะสัมภาษณ์มึงแบบนี้แหละมึงก็เต้นแบบนี้
<laughs> อ่ะ
แล้วปกติเข้างานกี่โมงครับน้อง
อ๋อประมาณสี่ทุ่มครับผม
<laughs> แล้วเลิกงานล่ะ
ชอบ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ทำ
ใช่ครับตอนนี้พักไปเพราะว่าสุขภาพไม่ดีเกิดจากการกินเหล้าหนักครับผม
อืมตอนนี้ก็ไม่ได้กินเลยหรอ
ตอนนี้ก็บางๆแบบบาง
เหมือนเดิม อืมแอปกินเหมือนเดิมเมื่อไหร่ทำมาเป็นพูด <laughs> คิดว่าตัวเองแบบอะไรที่เป็นทรงเอ
ๆหน้านะผมว่าส่วนมากรอยสัก
อืม
รอยสักเกิดจากการรอยสักครับผมรอบแรกอะตอนแรกผมไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเป็นทรงเอด้วยซ้ำไม่รู้อะผมแต่งตัวแบบไหนเขาก็บอกว่าเป็นทรงเออยู่ดีใช่จะแต่งตัวแบบ
เอาอะไรไม่คิด ทรงเอ แล้วตอนเด็กอะตอนเด็กก็เป็นทรงแบบอย่างนี้มาตลอดเลยปะ
ใช่ครับผมจะหน้าแบบอย่างนี้เลย
แล้วแบบนอกจากตัวเองที่คิดว่าตัวเองโอเคเหมือนทรงเอแล้วใครที่แบบชอบทักไหมว่าแบบเราเป็นทรงเอ
เยอะมากเลยครับเวลาจะลงโซเชียลหรือว่าแบบเจอเพื่อนอย่างเงี้ยเอ้ยนี่มันทรงเอนี่หว่าทรงเอทรงเอ
อืม
แล้ว
ก็โดนเรียกมาตลอดถูกปะ
ใช่ครับแล้วเป็นคนแบบว่าชอบใส่กางเกงขาดขาดอย่างเงี้ย
อืม
แบบขาดขาดตอนนั้นก็แบบกางเกงธรรมดาขาดขาดตามตลาดอย่างเงี้ยแล้วซื้อมาใส่แล้วเขาบอกว่าเป็นทรงเอ
อ่า มึงโคตรทรงเอเลยนะเว้ยรู้ตัวปะ
ใช่ไหม
มากแบบอ่ะสมมติว่าไม่มีเสื้อผ้านะพี่ลองคิดแบบเราไม่มีเสื้อผ้าแล้วเรายืนโดดเด่อยู่เฉยๆอ่ะมันก็เหมือนทรงเอนะทรงเอเลยล่ะใช่ทรงเอแล้วขับรถแต่งไหม
ทรงเอเหรอ ตอนอายุแบบสิบเจ็ดสิบแปดขับครับ
มอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่เป็น
ขับรถอะไร
แว้นเลยแบบแว้นจ๋า
ขับอะไรเวฟร้อยเหรอ
ใช่เอาเอาทุกอย่างเลย
อุ้ย มึงแวะมึงทรงเอค่ะ
แบบแว้นเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทรงเอก็คือหันไปแต่งตัวเท็ดดีหรือแต่งตัวแบบ
พี่ว่าพี่จะเปลี่ยนชื่อรายการแหละเป็นคนคนเอพอทุกคนที่พี่เชิญมานะจะไม่มีใครยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นทรงเอผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมคือทรงเอหรือเปล่าคุยอย่างเงี้ยมาสามคนแล้วโคตรจะทรงเอเลยเนี่ยทรงเอมากที่สุดแล้วไม่มีอะไรทรงเอมามากกว่านี้ละเนี่ยอ่ะเนี่ยรอยสักพื้นฐานของการเป็นทรงเอเนี่ยอีพวกล้อมพัดเนี่ยเนี่ยมึงก็มีอีใบไม้เนี่ยมีเหมือนกันหมดเนี่ยทุกคนต้องมีอีใบไม้เนี่ยอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูนี่นี่ทรงเออันนี้มีอะไรอีกอ่ะอันไหนคือลายแรก
อ่า ใช่ ก็เพิ่ง ลายแรกก็คือเป็น นกฮูกเนี่ย
อืมพี่ครับผมไม่ถอดเสื้อมึงเปิดเองนะ
ไม่ให้ดูให้ดูนิดนึงเพราะว่ายังไม่เสร็จไง
<laughs> อ๋อไม่เป็นไรเลยอ่ะอันไหนอันไหนอันแรก
เนี่ยคือลายแรกตอนแรกมีแต่โครงสักตอนอายุสิบห้า
แล้วเป็นอะไรมากป่ะกูก็มีนก <laughs> มันต้องนกกลางอกเนาะ
ไม่สสมัยสมัยนั้นคือ ใช่ใช่ครับผม
อ่าพอพอนกมาปุ๊บอะไรต่อมา
เป็นลายนี้คือไม่มีตังค์แล้วแบบเอาเข็มหมึกจีนอะ
เอ่อจิ้ม
จิ้มจิ้มกันเองแค่นี้แล้วก็ค่อยมาแก้
อ๋อแล้วค่อยมาล้อม
อืม ใช่ครับผม
อุ้ยแต่สีโอเคอยู่นะแล้วหลังอะหลังมียัง
หลังไม่มีหลังมีแต่เส้นแบบเส้นนิดเดียว
อ๋อมามาเริ่มตรงนี้เลย
ใช่ครับผม
ทำไมถึงชอบสักพี่อยากรู้
มันเท่แค่นั้นใช่มันเท่แล้วมันสักแล้วมันดูแบบดูเท่อะแต่ว่าส่วนมากคนจะมองดูแบบเหมือนแบบรอยสักมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับแต่ยุคนี้สำหรับผมนะผมคิดว่ารอยสักทุกวันนี้มันคือเรื่องปกติไปแล้วใช่ครับมันอยู่ที่ตัวเราเองใช่ประมาณนั้นครับ
มันเท่แค่นั้น อืม อืม แล้วลายไหนที่ชอบที่สุดคิดว่าแบบโอ้ลายเนี้ยแหละคือที่สุดของชีวิตผมแล้ว
ก็น่าจะเป็นนกเพราะว่ามันมีโครงมาจนกว่าผมอายุสิบเก้าแล้วผมเพิ่งมาทำใช่เพิ่งมาทำ
อืม มันก็เป็นเหมือน story ด้วยว่ามันเป็นอันแรกของเราอย่างนี้หรอ
ใช่ครับใช่ครับ
พอมึงเคยทำบาร์โฮสอะมึงจะมีความแพรวพราวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะการพูดคุยมนุษยสัมพันธ์อะ
อื
ที่มันแบบว่าน่าน่าคุยด้วยนะเป็นกูกูเป็นลูกค้ากูก็เลือกที่จะแบบว่า
ก็แบบขี้เล่นนิดนึงแต่ว่าถ้าแบบเจอบ่อยๆก็เป็นคนขี้เล่นขี้แบบ
เจ้าชูไหมไม่เลยเหรอ
ไม่เคยไม่เคยผมไม่เคยเลย
หน้าตามันโคตรเจ้าชู้อะมีใครเคย
ใช่มีแต่คนบอกว่าหน้าตาผมเจ้าชู้
งั้นก็แปลว่าคนคิ้วติดกันอะก็ไม่จริงอะดิว่าว่าจะต้องเป็นคนเจ้าชู้
มันมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยครับแต่ถ้าไม่มีแฟนอย่างเงี้ยคือเจ้าชู้ก็แบบว่าไปเรื่อยอย่างเงี้ย
หล่อเป็นคนหน้าหล่อเป็นคนหน้าชัดเป็นคนหน้าเข้มแล้วก็เหมาะกับการเป็นทรงเอที่สุดเลยก็คือหน้าแบบนี้แหละนี่อันนี้คือจมูกคือไม่ได้ทำ
เดิมหมดเลยครับ
เป็นคนหน้าดีมากเลยนะแต่รู้อย่างว่ามันดีได้มากกว่านี้อีกนะ
ต้องต้องใช้อะไรอะพี่
นี
นี่
นี่เลยจ้ะแบ็กซีเป็นมูดโฟม
แบรนด์นี้อ่ะผมเห็นเยอะมากเลยเนี่ย
อ่ะใครเป็นเจ้าของแบรนด์
อะไรวะ เนี่ยอุตส่าห์ชงเนี่ย
ของพี่เอมพี่เอมตามใจตุ๊ดค่ะนี่คือแบ็กซีค่ะเป็นโฟมมูสเนื้อมูสหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
เอาเหรอ
เลยนะนี่ใช้แล้วหน้ากระจ่างใสเพราะมีสารสกัดจากส้มสีเลือดแล้วก็มีวิตามินเอยไดฟื้นฟูลบรอยดำรอยแดงจากสิวแก้อักเสบจากสิวและถ้าจะให้ดีเลยต้องใช้คู่กับนี่แบ็กซีสับปะรดเซรั่มเหยาะเข้าไปนี่ตึงตึงตึงแล้วตบด้วยนี้ปังจบสู่สองคู่นี้นะคะไปดูกันได้ค่ะ
เธอตัวนี้นะคะเป็นมูสโฟมล้างหน้าตัวใหม่ของ Black Sea เป็นสารสกัดจากส้มสีเลือด niacinamide ช่วยเรื่องรอยด่างดำหน้ากระจ่างใสไม่ว่าจะแต่งหน้าหนาแค่ไหนหรือเลอะเทอะแค่ไหนตัวนี้เอาอยู่เหมาะกับใครคะเหมาะกับทุกสภาพผิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเริ่มมีฮอร์โมนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวสเตียรอยด์ใช้ได้หมดเลยตัวนี้ใครสนใจนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่หนึ่งขวดใช้ได้เป็นเดือนนะจ๊ะลืมบอกราคาน่ารักมากและที่สำคัญคือขวดนี้หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะเป็นมูสโฟมล้างหน้าคือแบบไหนรู้ไหมจ๊ะดูนี่ขออนุญาตเหน็บใหม่นะคะใช้แค่สองปั๊ม นี่ให้ดูสี่ปั๊มไปเลยนี่เห็นไหมมูสคือแบบว่าผิวเนียนละเอียดมากเลยตัวนี้เห็นไหมจ๊ะย้ำอีกครั้งนะคะเป็นมูสโฟมล้างหน้าส้มสีเลือดจำคำนี้ไว้ให้ดีรับรองว่าหน้ากระจ่างใสแน่นอนค่ะ
เก่งปะ
ไม่
เก่งไหม อุ้ยไม่ใช
ไม่เก่งเอ้ย่
มันดูเก่งๆนะเดี๋ยวพี่ขอใช้ตัวช่วยเพื่อละลายพฤติกรรมให้เราดูสนิทสนมกันมากขึ้นหน่อยด้วยคำถามสามวิอันนี้จะเป็นคำถามที่ออกมาจากใจหัวใจพี่เลยล่ะ
โอเคครับผม
งั้นตอบออกมาเอาพี่เป็นที่ตั้งก็ได้นะ
โอเค
ห้าสี่สามสองมือซ้ายหรือมือขวา
มือขวาครับ
พาดขึ้นหรือพาดลง
พาดขึ้นครับ
outdoor indoor
indoor ครับ
เสร็จช้าเสร็จเร็ว
เถิดช้าครับ
หน้าท้องหรือหน้าเรา
หน้าพี่ได้ไหมอ่ะ
ขึ้นคอมหรือโดนคอม
อย่าคล่อมพี่ว่า
หวานหรือขม
อร่อยเลยหวานเจี๊ยบเลยฮะ
อุ้ยใช้เซรั่มสับปะรดมาเดี๋ยวมันหวานอะซาดิสหรืออ่อนหวาน
แรกๆอ่อนหวานหลังๆซาดิสครับ
อุ้ยมันมี layer one night หรือผูกมัด
<laughs> ผูกมัดครับผม
อุ้ยมันมีความจริงใจต่อกันนะเล็กเล็กสั้นหรือใหญ่ยาว
น่าจะพอนี้อะ
เท่าไหนล่ะเล็กสั้นหรือใหญ่ยาว
มันพูดไม่ถูกแต่กำอยู่อย่างเงี้ยอืมแต่ก็ยาวยาวแต่กำอยู่อย่างเงี้ย
อุ้ยก็อาจจะ อะยาวใหญ่อะพี่ตอบให้ตกแต่งหรือ
อ่า
basic
เบสิก
อุ้ยเดิมเดิมจะชอบขับรถเดิมเดิมสดหรือถุง
สดมากกว่าได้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 
อุ้ย
feel แบบ
เนื้อแนบเนื้อระวัง
เนื้ออื
เอช ไอวี
ม
นะจ๊ะคางเสียงไหนหนึ่งสองสาม
อืม หรือจะให้ค้างข้างหูพี่ดีกว่า
ว้ายมึงอย่าพูดอย่างเดียวสิมึงทำเลยมึงจะทำอะไรก็ทำ เอาไปเอาไปเอาไปมาอยู่นี่
แต่เราว่าโอ๊ย
<laughs> น่ารักมาก เอาล่ะโอเคขึ้นไหม พี่ไม่โอเคละ <laughs> พี่เริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยจะถามเรื่องแฟนแล้วมีแฟนยังวะ
ถามว่ามี
มีแฟนยังเนี่ย
เอาเอาพี่เป็นคนที่สองได้ปะล่ะ
ตลกแปลว่ามีแล้วตอบตอบดีๆอย่าอย่าเล่นขอคนไม่เล่นขอคนจริงใจขอคนจริงจังเลิกกับแฟนได้ไหมแล้วมาคบกับพี่
มีแล้วครับมีแล้วมี มี มี อ้าวไม่ได้ผมมีแฟนแล้ว
คบกันมานานยัง
เพิ่งเข้าหนึ่งปีครับ
เลิกเลยไหมล่ะพรุ่งนี้
เลิกไม่ได้แต่แอบมาหาพี่ได้อยู่
อื
เฮ้ย
ม
อ่ะหยอกเล่น
แล้วแต่นะยายหมวกหลุย <laughs>
<laughs>
เขาผู้ชายเขาพูดเองนะฉันเปล่านะแล้วปกติก็คือคบผู้หญิงตลอดเลยไหม
ใช่ใช่ครับ
แอล จี บี ที ได้ไหมถ้าหลังจากนี้
อืมแค่แบบคุยเล่นได้ครับแต่ว่าไม่สามารถมีความรักได้
ทำไม มันเป็นอะไร แอลจี
มัน
บี ที แล้วมันทำไม
ไม่มันก็อยู่ที่แบบยังไงอะ
อ๋อแต่ว่าอ่ะเอางี้ดีกว่าคือมันก็ได้แต่ผมแค่ยังไม่เคยที่จะลองแล้วมีเกย์มาจีบไหมอะไรเงี้ยแบบเพศที่สามมาจีบอะไรมีบ้างไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ เยอะมากแล้วแบบเยอะๆเลยอะส่วนมากจะเป็นเกย์ที่ติดตามผมอะนะ
ทรงแบบเนี้ยถูกใจเลยนะถูกใจกระเทยเลยนะกระเทยกรี๊ดเลย
แล้วไม่ถูกใจพี่บ้างเหรอ
อุ๊ย ก็อาจจะยัง
มีมีแบบว่าถูกใจสักนิดไหมสักนิดไหมสักนิดไหม
อาจจะยังนะ อาจจะยังเพราะว่ามึงมากับแฟนไง
<laughs>
อาจจะยังนะแล้วสเปคล่ะสเปคเป็นยังไง
สเปคของผมคือ
แบบพี่ปะก็อาจจะยังนะ
ก็ยัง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  สเปคของผมคือไม่มีตายตัวคือความรู้สึกของเราล้วนๆคือเราคุยแล้วแบบเราโอเค
อืม
แล้วแบบเราชอบคุยแล้วเราชอบก็ประมาณประมาณนั้น
ชอบแล้วยังไงต่อ
ชอบแบบ
อ่ะคุยแล้วชอบชอบปุ๊บ
อืมก็ก็เอาปั๊บเลยแค่นั้น
เออเป็นคนแบบเจอครั้งแรกคุยแล้วแบบไปเลยปะ
<laughs> ไม่ผมผมเป็นคนให้เกียรติผู้หญิงก่อนคือเจอปุ๊บผมจะให้เขานอนในห้องแล้วผมจะนอนข้างนอกก่อน
โอ้แหละไม่จริงหรอก
ไม่คือความจริงคือผมจะให้เกียรติเขาก่อนคือวันหนึ่ง
จริงหรอ ให้โอกาสเขาได้ล้างเลิงเนาะ
ไม่ใช่
อ๋อแยกกันนอนก่อน
ใช่เราให้เกียรติก่อนแล้วแบบให้มันยังไงอ่ะ
ให้มันสนิทกันกว่านี้ก่อนแต่ว่า
ใช่ครับถ้าเจอแรกๆนะ
แต่ว่าเขาไปนอนห้องมึงอะนะ
ก็ชวนเข้ามาแล้วก็เราไปเที่ยวกันไงครับ
อ๋อไปไปไปเที่ยวแล้วก็กลับมานอนห้องผม
ใช่ ใช่ส่วน
หรือไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ส่วนมากจะแบบเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ไปเอาที่นู่นเลยทีเดียว
เอาสรุปเอาหรือไม่เอานี่
ก็คืนแรกไม่เอา
คือสองเอา
ใช่คืนสองเอา
พูดเหมือนดีทำเหมือนเดิม
เอาแต่อย่างนั้นก็ให้เกียรติเขาวันหนึง
โอ้ตั้งวันหนึ่ง
ใช่
แต่ถ้าสมมติคืนแรกเขาป้อนเลยล่ะ
เออถ้าเกิดสมมติว่าผู้หญิงแบบคืนแรกคือไม่ไหวแล้วบูมช่วยมาบูมที่ช่องฉันหน่อยอย่างเงี้ยบูมอะไรเงี้ย
ถ้าละ <laughs> ถ้าถามว่าวันแรกที่เขาอ้อนเลยใช่ไหมครับต้องดูก่อนว่าเราคุยกันนานยังแล้วประมาณนั้น
มึงทำไงอะ อืมเพิ่งเจอกันเมื่อวานอะสมมุติ
น่าจะยังถ้าไม่อยากจริงๆอะนะ
หรอ แอปอีบูมแอปมึงอันนี้ไม่ใช่เวทีคนเก่งคนดีสีนครปฐมอะไรไม่มี
เออ เอาจริง
เอาเอาความจริงเอาความจริงมาคุยกันอันนี้อันนี้เจอเอ้ยแอบแอบแอบ
จริงๆไม่ถ้ากับเขาอ่ะผม
อ๋อเขาโอ้มึงยืนตรงนี้เขาไม่พูดเรื่องคนอื่นหรอกค่ะ
ใช่ ไม่กับคนอื่นก็มีทำ
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วผู้หญิงแบบไหนที่แบบว่าไม่ได้เลย
คือแบบไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกอันหนึ่งละ
ใช่แล้วแบบผมเป็นคนแบบชอบผู้หญิงที่พูดหวานๆไม่แบบพูดหยาบคาย
น้ำตาล
จริง
น้ำตาลปี๊บ
ผมไม่ค่อยชอบคนที่พูดหยาบคาย
น้ำตาลมะพร้าวน้ำเชื่อม
ก็หวานเหมือนพี่นี่แหละ
อุ้ยนี่มันเห็นเริ่มเห็นแล้วเหรอสัมภาษณ์มาจบรายการแล้วอะบูมเพิ่งเห็นเหรอ
ไม่ก็ไปกระซิบข้างๆก็ได้กลิ่นความหวานไง
อุ้ย อยากกินเลยดิไปเลิกกับมันสิ
ไม่ได้
ทำไมอะ
รักแล้วคนเนี้ย
แต่แต่ดูเป็นคนไม่เจ้าชู้นะอันอันนี้จริงจังอ่ะจริงแต่ดูเป็นคนขี้มันพยายามทำให้มันเหมือนเป็นสุภาพบุรุษอ่อนหวานเว้ยแต่ความเป็นจริงแล้วอะ
ไม่ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันนานๆก็เป็นคนเที่ยว
ไม่ต้องนานๆเมื่อกี้ถามว่าถ้าไปนอนกับผู้หญิงจะทำยังไงมึงอะเขาตั้งแต่วันที่สองเลยนะ
ก็ให้เขาเกลียดเกลียดเขาวันหนึ่งแล้วไง
แอบพี่บูเอาตัวตนออกมาเร็วเรามาคุยกัน
จริง
ถ้าสมมติว่าอยู่ในห้องกับผู้หญิงสองคนแล้ววันนี้ตั้งเป้าแล้วว่าจะมีอะไรกันสิ่งแรกที่บูมทำคือกับผู้หญิงคนนี้บูมทำอะไร
ๆนอนคุยก่อน อ้าวก็ต้องนอนคุยกันก่อนถึงเจอกันปุ๊บใส่กันเลยเหรอ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเขาเป็นคนแบบนั้นวันนี้ฉันจะขอบายแอดแขกรับเชิญว่าฉันไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดหนึ่งในสองคนนี้ใครเป็นคนชอบแต่แอปอยู่ทำเป็นสุภาพบุรุษพิมพ์กันเข้ามาเลยค่ะในใต้คอมเมนต์เอบอกว่าเคยทำบาร์โฮสเคยแบบว่ามีลูกค้ามาแบบทำอะไรแปลกๆใส่ปะ
มีครับ
เช่น
เมาแล้วหลุดใส่นี่แหละ
หลุดยังไง
คือแบบเต้นบ้างอะไรบ้างขึ้นเก้าอี้แล้วก็จะขี่หลังเราประมาณนั้นอ่ะจะให้เราอุ้มแล้วก็แบบว่าเมาไปเรื่อยอ่ะอืมใช่
อ่า feel แบบขายความอบอุ่นเหรอ
ใช่ครับผมจะ
feel โออยากให้โออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จะให้ผมกอดอย่างเดียวประมาณนั้น
แต่เราก็ต้องทำปะเพราะอันนั้นเป็นงานปะถูกปะ
กอดอย่างเดียวคือหมายความว่ากอดอ่ะกอดได้ก็คือแต่เขาเล่นเล่นแบบเยอะเกินแบบขี่หลังบ้างแล้ว
อ่ะสมมติกอดกอดอย่างงี้
อ่า ถ้ากอดอย่างเงี้ยกอดได้ทั้งคืนอ่ะ
กอดได้แล้วแบบไหนถึงจะแบบไม่ได้เลย
ก็คือขึ้นเก้าอี้แล้วมาขึ้น
คือตอนเนี้ยนะตัวมึงอ่ะ
มาขึ้นหลังอ่ะ
กูอ่ะถ้ากูเป็นลูกค้าใช่ป่ะกูจะอุ้มมึงเว้ยแต่กูจะไม่ขี่มึง
ก็ผมตัวแค่เนี้ย
หนักเท่าไหร่เนี่ยเอวเท่าไหร่
หนัก เอวยี่แปดครับ
เขาตัวเท่ากูเลย
เอวยี่แปดแล้วก็หนักห้าสิบเอ็ด
เป็นผู้ชายตัวเล็กเนาะแต่ว่าผู้ชายตัวเล็กอ่ะมันจะมันจะดีตรงไหนรู้ปะมันจะน่ารักมันจะแก่ยากมันจะดูน่ารักแบบเนี้ยตลอดไปถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจอคนที่แบบว่าอุ้ยนี่แม่งสเปคเลยว่ะ
ครับ ใช่
มึงทำไง
อ่ะพี่ถือแก้วก่อน
อุ้ยแล้วแล้วให้พี่เป็นคนให้พี่คนนั้นเลยเหรอให้พี่เป็นคนนั้นเลยเหรอปกติพี่ต้องเสนอตัวนะเว้ยแต่ว่าวันนี้พี่ได้ทำเองเลยเหรอ
ใช่คือ ไม่ถ้าถ้าแบบยืนอยู่ไกลๆใช่ปะพี่กำลังจะยกแก้วแต่ว่าตาพี่หันมาเจอผมพอดีผมก็จะแบบ แบบนี้ไม่
พี่ชื่อตาหวาน เอาดิเอาดิ
ไม่กล้ามองเลย
เอาดิเอาดิ
ไม่ก็จะแบบประมาณแบบอย่างเงี้ย
ไม่เธอ มึงขำหน้าผู้หญิงแบบนี้หรอ
ใครจะไม่ขำอ่ะพี่
ก็ตาหวานไงน้องตาหวาน
อ่าก็จะแบบ
อ่าสมมติว่าน้องตาหวานเต้นอยู่
ใช่ครับก็จะแบบปึ๊บ หันมองไปแบบ แล้วก็มองใส่แก้วก็จะมอง ไว้วันหน้าค่อยมาจีบดีกว่าพี่
น้องตาหวานกูเนาะ
เอาดีๆมาเอาดีๆน้องตาหวานไม่เล่นละ
ก็จะแบบมองแก้วอย่างเงี้ยแล้วก็จะมองหน้า แล้วก็ขอชนแก้วใช่ตอนแรกก็จะแบบประมาณนี้ก่อนแล้วก็ขอชนชนแก้วประมาณนี้ครับ
ก็เดินเข้ามาอ๋อขอชนแก้วอ่ะ แล้วไงต่อแค่เนี้ย
ก็จะถามว่ามาเที่ยวกับใครมาคนเดียวไม่เหงาหรอประมาณนั้นแหละครับ
เหงาอะตาเหล ตาหวานก็เหงาอยู่เหมือนกันค่ะพี่ พี่ขอชนแก้วหน่อยได้ไหมคะเอาพี่อยู่ทางนี้
อย่างนั้นผมคงต้องวนรถกลับแล้วล่ะ
ได้ไหมถ้ามีผู้หญิงอย่างน้องตาหวานมาจีบ
ได้ก็คุยคุยได้
อ่ะถ้าตอบแบบนี้แปลว่าอาจจะยังนะ <laughs> โอเคน่ารักมากน้องบูมน่ารักมากดีใจมากที่วันนี้แบบว่าได้เจอทรงเอที่น่ารักแบบน้องบูมนะตัวเล็กกระปุกกระปิกเรายังไม่เคยมีทรงเอที่ตัวเล็กเท่านี้พี่ให้น้องเป็นลำดับหนึ่งของโลกเลยยังไงอ่ะฝากผลงานหน่อย
อืมขอบคุณครับ
<laughs> ทรงเอที่ตัวเล็กที่สุดแฟนน้องตาหวาน
ฝากช่องติดตามด้วยนะครับพิมพ์คำว่าบูมสุภวิทย์ทุกช่องการติดตามก็เจอเลยครับ
แค่เนี้ย
ใช่แค่นี้
แล้วหลังจากนี้คือทำอะไรต่อ
น่าจะทำใจอะพี่ไม่รัก
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะกับทรง เอ สอง วันนี้ไม่เหนื่อยเลยอะเพราะเขาดูมีใจอะ แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
กว่าแล้วจะปัดแก้มแล้วเนี่ย
ถามอะไร นี่น้องตาหวานเลยนะ
นอนไม่หลับแน่เลย
น่ารักเฮ้ย แรงไปป๊อก